โอ้ แว่นที่นี่มันที่ไหนอ่ะ แว่นแว่นที่นี่มันที่ไหนอ่ะ แว่นก็ไม่รู้อ่ะ แต่แว่นชอบมากนะ มันมีหมีแพนด้าด้วยอ่ะ โอ้ โหแว่นเดี๋ยวไปกินดิลูก ฮะ ไปนอนกับน้องโอโอโอ โอโอมาเล่นกันเร็วโอมาเล่นกันเร็ว โอ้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  ป่วนจริงเลยหญิงแว่นเนี่ยหญิงแว่นนี่จอมป่วนจริงๆเลยเขียวจอมป่วนจริงเลยเอานั่งลงนั่งลงคอยก่อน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 ได้ไหม คอยก่อนได้ไหมหญิงแว่นหญิงแว่นคอยก่อนขอมือแล้วเอ้ยเอาเอาเอา พี่โอพี่โอทำอะไรลูก พี่โอจะไปไหน โอ้ไม่รู้อ่ะ โอ้ไม่รู้จะทำอะไร ไม่เหมือนแว่นหรอกแว่นดื้อมากเลย แว่นแว่นแว่นนั่งดีๆลูก ขอมือหน่อย เอาแว่นขอมือกัน แว่นขอมือหน่อยลูก แว่นขอมือหน่อย เอาแว่นขอมือหน่อย คอยก่อนคอยก่อนพี่โอคอย พี่โอคอย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาขอมือหน่อย หันไปหาพี่โอนุ่น แว่นเนี่ยออกไปข้างนอกชี้ ความป่วนนะ คนดูความป่วนของหญิงแว่นนะ หญิงแว่นป่วนมากเลยใช่ไหมพี่โอโยครับ โอ้ไม่ดื้อนะโอ้นั่งลงครับ โอ้น่ะบอกให้นั่งโอ้ก็นั่งหญิงแว่นนะไม่รู้เรื่องอ่ะ หญิงแว่นน่ะไปมั่วเลยอ่ะ โอ้เฉยเลยพี่โอขอมือหน่อยครับ โอ้ขอมือหน่อยครับ โอ้ พี่โอเก่งพี่โอรูปหล่อมากเลยอ่ะ โอ้หล่อไหมอ่ะทุกคน โอ้หล่อมากนะ โอ้ไม่ชอบเล่นกับหญิงแว่นหรอก หญิงแว่นนะทำร้ายโอ้อะ หญิงแว่นจะไปไหน หญิงแว่นอยากออกมาข้างนอกลูก มันเชื้อโรคนะ เห็นไหมอ่ะ พี่โอน่ะ เห็นไหมพี่โอนอนเฉยเลยหญิงแว่นนี่จอมป่วนนะเนี่ย โอก็ลุกขึ้นมาเล่นกับแว่นหน่อยสิ โอก็มาลุกมาเล่นกับแว่นหน่อยสิแว่นอ่ะไม่มีเพื่อนเลยอ่ะโอไม่เล่นด้วยอ่ะ อ่า โอ้ทำอะไรอ่ะ โอ้ไม่เห็นเดินเลยโอ้มีแต่นอน ไม่เหมือนแว่นเลย แว่น ชอบเดินนะ ขอมือหน่อยเร็ว ขอมือหน่อย เอาจะไปไหนอ่ะ พี่โอจะกลับบ้านแล้วเหรอลูก หญิงแว่นนะ อย่ากัดรองเท้าลูกมันสกปรก เข้าไปเล่นกับน้องเร็วเข้าไปเล่นกับน้องโอโอเร็ว ดูตูดนะทุกคน อ๋อไอจะไปไหนอ่ะอย่าไปเล่นดินดิ เห็นไหมอ่ะพี่โอน่ะ พี่โอไม่เห็นสนใจอะไรเลย พี่โอจะนอนอย่างเดียวหญิงแว่นนี่จอมป่วนชิบหายเลยอ่ะ โอ้ จอมป่วนนะ จอมป่วนนะหญิงแว่นเนี่ยหญิงแว่นเนี่ยหญิงแว่นมันน่ารักนะเนี่ยพี่โอพี่โอมาตรงนี้ลูกพี่โอมานั่ง พี่โอมานั่งใกล้พี่แว่นเร็ว พี่โอมานั่งกับพี่แว่นเร็ว พี่โอนั่งลงครับ พี่โอนั่งลงกัน นั่งลงจะไปไหนลูก โอ้จะพากันกลับแล้วเหรอไปไปไปกลับกลับ ฝากพี่ๆติดตามโอโอกะหญิงแว่นด้วยนะ โอลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย